อืม
โยแม่งขนมปังช็อตอ่ะ
มันแทงมาเนี่ย
เดี๋ยวต้องหาไปหาเศษผ้ากันมา เขา
เหรอ
ข้าว
เมือกเยอะเลย
เออ
แกเอา
เอา
ขนมปัง
ทำอะไรกิน
แกงปลาก็ได้ เอ
แกงหน่อไม้กันเนาะแจ่มเลยนะ
ซูชิได้
ทอดมันก็ได้
เนี่ยอ้วนๆนะเนี่ยดูตัว ดูครับวิธีตก จากเทพ เมืองตาก
ตะกั่วไม่ต้อง
ไร้สารนะครับตกแบบไร้สารไม่มีตะกั่ว
อืม
โอ้ยยังไม่ได้กินเลย
ไม่ไม่
อ๋อก้อนก้อนใหญ่ลอก
ไม่ไอ อันนี้มันเป็นต้นฟองน้ำไม่ใช่เหรอ
เบาะรถเลยแหละ
เออ
อ๋อมี
ไปตัดบ่อเจ๊อีกนะครับวันนี้
มีทุ่นด้วย
บันไลเลย
<laughs> จำหน้าคนนี้ไว้ <laughs> มีหลักฐานนะ อ๋อเป็นทุ่นใช่ไหม ขอเล็กเล็ก
เตาครับตับเตาให้ตัวไม่น้อย ตัวใหญ่เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินแล้วมั้งเรียบร้อยเกินแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มือสังหาร
โยตัวใหญ่
มือสังหารปลา เข้ามาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ย มาหาผ้ากันเลยมาวัน
ตับเต่านะครับ ฝนตกตับแตก
ตับเตา
เออ
เฮ้ยอันตรายมือ
โอ้หาผ้าเราไป
ตับเตียวตับเตียว
ใต้บ่อเจ๊มีเหรอ
อืม อืม หมุนไป
เหล็กเขียวเนี่ยเคยเห็นก็ไปตกตัวทางรัก แต่ตัวทางรักตัวย่อมกว่านี้นะ ที่นี่ใหญ่จริง
อ๋อนึกว่ามันปากเล็กเท่ารูเข็มจะได้ปากมันหลอดนี่หว่า
ไม่อยากรู้ว่าที่ลอยปลาอะไร ใหญ่
เออ
อึ้มเลย
อืมเหมือนเกี่ยวจริง
ผมเมื่อกี้ไปล้างน้ำแรงอยู่แล้ว นี่ครับดูปากปากอยู่บนนะครับไม่ใช่ปากอยู่ล่าง
อืมนึกว่าปากเท่าเข็ม
ปากปากอ้าข้างบน เหล็ก
โอ้โห
โหเหล็กลวดปลดปลาก็ไม่ได้มาเขาแถมมา
อืม
ซื้อกิฟมาผมอ่ะเขาแถมไว้ที่ปลดปลามาให้
โอ้ต้องหาไม้อีก
ครีมไม่มีอะ
ครีมไม่มีเลย ไม่มีเลยครีม ปากหนูบนหนูปากเล็ก
โอ้โห เดี๋ยวเอาครีมให้เอาเปล่า
ดึง ครีมแปงจก
เอาละ
หอมเริ่ม